อยากรู้จังว่าอะไรใต้ฝา แย่ไม่เคยเห็นอมยิ้มที่น่าขยะแขยงขนาดนี้มาก่อนเลยอะและใหญ่มากด้วย ของฉันขนาดปกติ แต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่
Come on!
สาวๆ ครั้งนี้เราโชคไม่ดีเลยอะ
What?
แต่ว่าแคนดี้โชคร้ายที่สุดนะ
Uh-oh!
จริงด้วยแต่ว่าเธอต้องกินก่อนนะ เพราะว่าเธอได้เล็กที่สุด มาลองกันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกนะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้โอ้แมลงวันมีชีวิตอยู่ แย่หน้าอยากแย่งอะแมลงวันเป็นๆอยู่ในปากหยุดหัวเราะเลยนะกินได้แล้ว นั่นแหละสิ่งที่ฉันกลัว หวังว่าแมงป่องจะไม่ต่อยฉันนะ
Cool!
แต่ว่ารสชาติสุดยอดไปเลยอะ
Uh-oh!
ดูเหมือนฉันจะลืมสิ่งที่อยู่ข้างในไปแล้ว มันคือแมงป่องตัวจริงๆ และมันต่อยจมูกฉันด้วย เจ็บจังเลยอะ เพื่อนๆยังมาหัวเราะฉันอีกนะแคนดี้กินได้แล้ว ทำไมล่ะปลาจะไม่ต่อยฉันแน่นอนแต่ยังไงมันก็น่าขยะแขยง พวกเธอพูดถูกจริงๆอมยิ้มอร่อยมากเลยอะ
Awesome! Oh, man!
ฉันมีเดียแล้วฮอลลี่ในขณะที่เขากินเรามาเล่นกันเถอะฮอลลี่อย่านอนนะตื่นสิบอกให้ตื่นไง
What?
แคนดี้กินใกล้เสร็จแล้ว
Oh, come on!
ทำไมฉันใช้เวลานานขนาดนี้ มีวิธีกินให้เร็วขึ้น ทำอะไรอะ ระวังด้วย แบบนี้แหละ ทีนี้ฉันก็กินได้แล้ว และกินได้เร็วด้วย อร่อยจัง สุดยอดไปเลยสาวๆ และฉันยังมีอีกด้วย
Cool!
แล้วปลาล่ะ นึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วอะ มันน่าขยะแขยง แล้วก็เหม็นด้วยเอ้ยอะไรกันเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ เจ็บจัง ฮะแคนดี้น้ำตาตก ไม่ตลกเลยนะฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อ๋อดูเหมือนฉันจะรีบกินไปหน่อยเพราะมันน่าขยะแขยงเกินไป ฉันจะอ้วกแล้ว แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดนะ ฉันรู้วิธีทำให้มันจบเร็วๆ เอ้ย เรียบร้อยน่าขยะแขยงฉันทำได้แล้ว โอ้ยเจ็บนะแคนดี้ระวังหน่อยสิ Oops เอาล่ะครั้งนี้ฉันเปิดฝาเป็นคนแรก
Okay.
ฉันชอบทวิกซ์ ยำยำ ส่วนฉันก็ชอบช็อกโกแลตเหมือนกันแต่ทำไมเล็กจังเลยอ่ะโชคไม่ดีเลย
Awesome! Come on!
โอ้ว้าวดูสิฉันได้แท่งใหญ่ยักษ์
Really?
แบบนี้สิฉันเข้าใจช็อกโกแลตแท่งใหญ่
Oh,
แต่ซาร่าเธอได้กินก่อนนะ
Okay.
ได้เลย หวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยที่สุดล่ะ แต่กินด้วยมือค่อนข้างลำบาก ดังนั้นฉันจะใช้แหนบกิน มาลองกัน ไม่เลวเลย อร่อยมากๆ
Oh, man!
ฉันสามารถกินได้อย่างเร็ว ตาเธอแล้วล่ะ ฉันอยากลองมันนานแล้ว ไลล่าระวังด้วยสิ ไม่เลิศเลยนะ ฉันแค่อยากกินทวิกซ์ให้เร็วที่สุดนะ มันอร่อยเกินบรรยาย จนฉันอยากกินให้หมดในครั้งเดียวเลย นี่ระวังด้วยสิ ตอนนี้เรามีช็อกโกแลตไปทั่วแล้ว ช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ฉันเหนื่อยแล้ว ไม่มีทางเธอต้องกินที่เหลือให้หมดนะ ฉันจะพยายาม ฉันรู้จักวิธีกินให้เร็วที่สุดด้วยล่ะ ไม่จริงนะ ได้ผลล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือ ขอฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฮะ ไม่ต้องคิดมากนะ มันเหมาะกับเธอออกนะ ตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้ว แต่ก่อนอื่น ฉันใช้มันแกล้งไลล่า คิดว่ามันเหมือนเขี้ยวแวมไพร์ไหม ฮะ เหมือนมากเลย แต่ทำไมเป็นสีน้ำตาลล่ะ ตอนนี้ทุกคนหัวเราะแล้ว ก็ได้เวลากิน อร่อยจัง ยังมีอะไรที่เจ๋งกว่าทวิกซ์อีกไหมเนี่ย ต้องเลียนิ้วเลยล่ะ ครั้งนี้อะไรรอเราอยู่นะ อะไร แค่นี้เหรอ ฉันไม่กินหรอกนะเมล็ดแตงโมอ่ะ ส่วนฉันได้แตงโมจริงๆ แบบเป็นชิ้นนะ ส่วนฉันได้แตงโมทั้งลูก แต่ว่าให้พอลลี่เริ่มก่อนนะ ก็ได้เพราะฉันหิวที่สุดแล้ว อร่อยจัง เป็นแตงโมที่ฉ่ำแล้วก็หวาน ฉันจะกินมันอย่างรวดเร็ว
Oh, really?
วิเศษไปเลย เอาเม็ดไว้ที่ไหนดีอะ ไลล่าช่วยที อ๋อ พอลลี่ เม็ดของเธอทะลุเปลือกแตงโมไปแล้วอะ ตอนนี้ฉันก็รู้ว่าข้างในมีลูกกวาดหลากสีอยู่เยอะแยะเลย เจ๋ง ลูกกวาดก็อร่อยมากๆด้วย แต่ว่ารออะไรอยู่ล่ะ กินให้หมดไปเลยทีเดียว วิเศษ มีบางอย่างบอกฉันว่าเปลือกแตงโมก็อร่อยเหมือนกัน และมันก็จริงด้วย ฉันมีความสุขมาก โชคดีสุดๆเลย สาวๆ ฉันรู้สึกดีใจมาก เอาล่ะซาร่า ได้เวลากินแตงโมแล้ว การกินเม็ดแตงโมเป็นเรื่องแปลกอะมันไม่อร่อยเลยนะ แต่ฉันรู้ว่าสามารถทำอะไรกับมันได้ ทำไมไม่ปลูกแตงโมจริงๆล่ะ คุณย่าสอนฉันเรื่องการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดี ซาร่าระวังด้วย ตอนนี้มีดินกระเด็นไปทั่วแล้วนะ เอ้ย แอะมันเข้าปากเราด้วยอะ และทีนี้เราต้องใส่เมล็ดลงไปในหลุม แบบนี้แล้วก็กลบไว้ จากนั้นก็รดน้ำ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือรอ
Awesome!
โอ้อะไรกันเนี่ย มันโตเร็วมากเลย ไม่อยากเชื่อว่าเธอทำสำเร็จ ฉันปลูกแตงโมได้ ทีนี้ก็ได้เวลาหั่นแล้วย่า จะได้กินแตงโมสดๆหวานฉ่ำ และแน่นอนเนื้อมันทั้งหวานและก็ชุ่มฉ่ำมากเลย
Cool!
อร่อยจัง ฉันมีความสุขมาก ซาร่าเธอกินตลกมากเลย งั้น ตอนนี้ต้องมีอะไรน่าสนุกแน่นอน
What?
นี่คุณย่า อย่าหลับฮะ โอ้ฉันเป็นอะไรไป นี่คือแบบทดสอบอันแรกแพนเค้ก ทุกคนรออะไรอยู่ล่ะ เริ่มทำอาหารได้ ฮะ นี่จาน signature ของฉันเลย อย่าเสียเวลากันดีกว่าหลานสาวของฉันหิวแล้ว เปิดเตา เอากระบวยออกมา ตักแป้งดู แล้วก็ทำมันให้สุก นี่มันง่ายมาก และแพนเค้กชิ้นแรกของฉันก็พร้อมแล้ว
I've got it.
ไม่สร้างสรรค์เลย ฉันทำแพนเค้กที่มีสีสันสดใสให้น้องฉัน เธอจะต้องชอบความคิดแน่นอน มาใส่ลงไปในถ้วยก่อน จากนั้นก็เพิ่มสีลงไปสักหน่อย
Okay.
ไม่กี่หยด คนให้เข้ากัน ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย
I've got it.
จากนั้นก็เทลงไปในกระทะ ดูเหมือนจะพร้อมแล้ว รีบเอาไปใส่จานก่อนที่มันจะไหม้ ฉันจะทำแพนเค้กสีรุ้ง
Awesome!
ก็ฉันจะตกแต่งแพนเค้กด้วยเนย และก็น้ำเชื่อมเมเปิล น่ากินมาก
Cool!
เยี่ยม มันสวยมากเลย สีสันสดใสสุดๆ ฉันจะเพิ่มมาร์ชเมลโล่ลงไปด้วย แล้วก็ฉันต้องชนะแน่นอน น่ากินมาก เยี่ยม ผลงานชิ้นเอกเลย ฉันน้ำลายไหลแล้ว
Okay.
ฉันจะเพิ่มเม็ดสายรุ้งลงไปด้วย จากนั้นก็เสิร์ฟได้ มันออกมาเจ๋งมาก
Really?
กินหวานเกินไปมันไม่ดีสำหรับเด็ก ดังนั้นฉันตกแต่งจานด้วยไข่น้ำ ฉันต้องใช้หม้อกับน้ำ จากนั้นก็เอามาวางที่เตา และอย่าลืมทำน้ำหมุนก่อน จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปในน้ำ นี่แหละคือเคล็ดลับทั้งหมด ฉันจะเพิ่มแฮมลงไปบนแพนเค้ก และก็ตกแต่งด้วยผักใบเขียว จานของเราเกือบเสร็จแล้ว เอาไข่ออกมาอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็มาวางไว้บนแพนเค้ก จบด้วยโรยใบพาสลีย์จากนั้นก็เสิร์ฟได้ ฉันภูมิใจในตัวเองมาก เอ๊ะ ไม่น่ากินเลย เสร็จหรือยัง มาลองกันเถอะ ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย หนูว่าหนูจะเริ่มจากจานนี้ก่อน มันอร่อยมาก
Come on!
ว้าว จานนี้สดใสมากเลย และยังอร่อยด้วย ฉันเลยว่าจานนี้คือจานโปรดของหนู งั้นตรงนี้มีอะไรนะ อีสยองสุดๆ นี่ไม่ชนะแน่นอน แพนเค้กสีสันสดใสอันนี้ชนะ มันอร่อยมากเลย เย้ ตอนนี้หนูอยากกินพิซซ่า โอ้ได้เลย มาทำกัน เลือกได้ดี ก่อนอื่นย่าจะตัดแป้งโดพิซซ่า ย่าจะเอาซอสมะเขือเทศมาทาให้ทั่วแป้ง และต้องทำมันอย่างระมัดระวัง แบบนี้ ดีนะที่มีแปรงของย่าอยู่ใกล้ๆมือเสมอ เพราะมันทำให้ทำอาหารได้ง่ายขึ้น ขูดชีสลงไป มันจะออกมาอร่อยมาก และสุดท้ายใส่เปปเปอโรนีลงไปด้วย พิซซ่าเกือบจะเสร็จแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ โอ้ โอ้ เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ โอ้ พิซซ่า มันไม่เหลือแล้ว อะไรนะฮะ นี่ย่าให้เหรอ ขอบคุณฮะ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าหวานๆ แล้วมันต้องเจ๋งมากๆ โอเค ฉันจะใส่มัชเมลโล่แทนซอสมะเขือเทศ พิซซ่าต้องออกมาอร่อยสุดๆ เรามีอะไรอีก ลูกกวาดสกิทเทิลเหมาะเลยฉันใช้มันทำเป็นหน้า เยี่ยม
Oh, come on!
ฉันต้องคิดอะไรที่ไม่ธรรมดา อ๋อ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าสีดำ
Oh, come on!
ใส่น้ำหมึกลงไปและทาให้ทั่ว ฉันจะใช้แปรงช่วย ฐานพิซซ่าสีดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นก็ทาด้วยซอสมะเขือเทศให้ทั่วแป้ง
Oh, man!
เกือบเสร็จแล้ว ออกมาดูดีมาก แน่นอนจะเป็นพิซซ่าได้ไงถ้าไม่มีชีส
Okay.
ใส่ลงไปเยอะๆเลย ที่เหลือก็แค่เพิ่มท็อปปิ้ง ฉันว่าอาหารทะเลมันเหมาะกับพิซซ่าที่ไม่ธรรมดาแบบนี้เลย สวยมาก
Awesome!
ดูสิ เชฟของเราพร้อมแล้วที่จะเอาพิซซ่าเข้าเตาอบ พร้อมไหม พิซซ่าร้อนๆพร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับพิซซ่าของฉัน มันพังหมดเลย ส่วนพิซซ่าของย่าดูน่ากิน กลิ่นหอมมาก ถึงเวลาลองแล้ว ว้าว เป็นพิซซ่าที่แปลกประหลาดมาก ทำไมมันถึงสีดำอะแล้วทำไมถึงมีเปลือกหอยด้วย อี ว้าว พิซซ่าสีสันสดใส มาลองกันเถอะ มันแปลกดีแต่ก็กินได้ อะไรต่อ นี่มันเปปเปอโรนีสุดโปรดของฉัน อร่อยจัง พิซซ่านี้ชนะ ขอบคุณนะหลานละ กินให้อร่อย ครั้งนี้หนูอยากกินไอศครีม ย่าจะทำไอศครีมที่อร่อยที่สุดให้หลานสาวเลย แน่นอนย่าจะใส่เค้กลงไปด้วย ตอนนี้ย่าจินตนาการได้เลยว่าหลานต้องชอบมันแน่ๆ เอาละมาเริ่มกันเลย สิ่งที่สำคัญก็คือสับให้เป็นชิ้นๆ ก่อนอื่นเราต้องเอาที่สับออกมาแล้วก็เริ่มสับเค้กกันเลย นี่มันอะไรกัน ทำไมมันตัวย่าถึงมีเค้กด้วย หนุ่มน้อย เธอกำลังทำอะไรน่ะ ขอโทษฮายาผมสับเพลินไปหน่อย ฮะอะไรจะง่ายขนาดนี้จะทำไอศครีมที่ดีที่สุด เย้ สมบูรณ์แบบ แต่ก็นะ เหมือนอย่างเคย ถึงเวลาเพิ่มของตกแต่ง ฉันจะขูดผิวส้มลงไป ทุกคนชอบสีส้ม และแน่นอนไม่ลืมใบมิ้นท์ และตอนนี้วัตถุดิบลับของฉัน ฉันจะเพิ่มควันลงไปด้วย
Oh, really?
เอาสวยจัง เธอทำอะไรไร้สาระอีกแล้ว แถมยังมีความสุขด้วย เธอต้องทำอาหารด้วยความรักต่างหากนี่คือทางเดียวที่ทำอาหารให้อร่อยที่สุด ดูเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด ฮะมันไม่เหมือนแบบเลย เกือบจะเสร็จแล้ว
Okay.
ที่เหลือก็แค่ราดน้ำเชื่อมลงไป แล้วก็ให้หลานสาวของฉันกินได้ เท่านี้แหละสวยงาม ก็ไอศครีมแข็งแล้ว ที่เหลือแค่เอาใส่ถ้วย แล้วก็เขย่าโลกไปเลย
Okay.
ใช่ ฉันว่าฉันมาถูกทางแล้ว มันดูเจ๋งมาก และใส่วิปครีมด้วย น้องสาวฉันต้องชอบมันแน่ๆว้าว จากนั้นฉันตกแต่งด้วยสกิตเทิลเพราะมันมีสีสันสดใสทำให้ไอศครีมของฉันสวยที่สุด อีกทั้งฉันจะเพิ่มโอริโอลงไป แถมด้วยหลอดหวานๆยังขาดอะไรไปบางอย่าง ว้าวน้ำหวานรสช็อกโกแลตไง ขอยืมหน่อยได้ไหมฮายะ
Okay.
เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย
I've got it.
งั้นทุกคนพร้อมที่จะโชว์ไอศครีมของตัวเองหรือยัง งั้นไปเลย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ ว้าว มีขนมกี่อย่างกันเนี่ย มันลองกัน นี่คือไอศครีมที่อร่อยที่สุดในชีวิตหนูเลย
Cool!
อร่อยจัง งั้นเรามีอะไรตรงนี้นะ ทำไมถึงมีใบไม้อยู่ด้วย มันแปลกมาก เอามันออกดีกว่า อีแย่มาก หนูไม่อยากกินเลย
P.U.
มันลองอีกอันดีกว่า หน้าตาแปลกมาก แต่ก็อร่อยดีนะ
Oh, man!
ผู้ชนะคือไอศครีมถ้วยนี้ เย้ ฉันชนะ
Oh, come on!